สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่จินวันนี้มาเอาอะไรคะ
มาเอากาแฟกับโมซ่า
และวันนี้
แล้วก็ คอลลาเจน
อ๋อ มาเอาชุดนางฟ้าใช่ไหมคะ ชุดนางฟ้านี่เลย วันนี้ลองสินค้าไปหลายตัวแล้วประทับใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เปิดตัวพี่เลยก็คือ เห็นได้ชัดมาก
ยาสระผม
ผมขึ้นเลยนะ ตอนแรกจากที่ตรงนี้ไม่มีผมนะ ตอนนี้ผมขึ้นชัดเจนเลย โอ้ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ใช้ไปกี่ขวดแชมพู
เพิ่งขวดแรก
กี่วันรู้คะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์รู้ จากตอนแรกผมมันไม่มีเลยนะ ตอนนี้อันนี้คือผ่ากะโหลกเหรอคะ
ผ่ากะโหลกค่ะ
เป็นโรคอะไรคะ
ติดเชื้อในโพรงกะโหลก
อ๋อ แล้วผมมันก็เลยไม่ขึ้น ตอนนี้ก็คือผ่าตัดเอากระดูกออก ทีนี้ผมก็เลยไม่ขึ้น
ค่ะ
ทีนี้มาใช้แชมพูแล้วผมมันขึ้นหนาเต็มหัวเลยนะ มองไม่ออกแล้วจ้า ดีใจไหม
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจมาก ตอนนี้ก็เลยจะทำการตลาด AR Marvel เลยมาเรียนแผนการตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สินค้าดีไหม
สินค้าดีค่ะ
แผนดีไหม
แพงดีค่ะ
วันนี้เข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ
บริษัทก็มีคลังอยู่ใกล้ๆบ้านความโชคดีเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องสต็อกเลย ใกล้ไหมคะ
ใกล้ค่ะ
ขี่มาใกล้ๆเองเนาะ แล้ววันนี้ก็กับ AR Marvel บอกว่า เป้าหมายของพี่จินที่อยากจะทำกับ AR Marvel เพราะอะไรคะ
คืออยากมีกิจการเป็นของตัวเอง
อยากมีกิจกรรมของตัวเองนะ แล้วก็วันนี้มาเรียนแผนการตลาดกับบอสลุงแล้ว เข้าใจง่ายไหม
เข้าใจง่ายค่ะ
คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
คลังก็อยู่ใกล้บ้านสำเร็จแน่นอนนะคะ จะปลูกสวนยางหรือว่าปลูกถั่วงอกคะ
ผู้สวนยางค่ะ
ปลูกสวนยางจะเป็นเศรษฐีสวนยางนะคะ วันนี้ลูกทีมเต็มนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันนะ เดี๋ยวงวดหน้ามารีวิว โมซ่านะ ไปกินก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า